โอเค สวัสดีครับ กายจาก PendulumFX นะครับ วันนี้ก็ อัดเป็น part ที่ 3 นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Fair Value Gap นะครับ เราจะสามารถใช้ Fair Value Gap ดูคู่ประกอบกับ 2 part แรกที่ผมอัดสอนไว้ได้นะครับ ก็คือเรื่องของ Market Structure กับเรื่องของ Break Block หรือว่า BB นะครับ Fair Value Gap เนี่ยจะเป็นตัวช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ เทคนิคพวกนี้ แม่นขึ้น หรือว่า เรียกว่าหาจุดเข้าที่คมขึ้นแล้วกัน แล้วก็เข้าใจ มากขึ้นว่าราคามีแนวโน้มที่จะ วิ่งไปถึงตรงไหนได้บ้างนะครับ โอเค เนี่ยถ้าเราลองดูนะครับ อย่างของผมเองเนี่ย ส่วนตัวผมให้ความสำคัญกับ gap กราฟ week ค่อนข้างสูง เนาะ เวลาเราจะหาเป้ากลับตัวหรือว่าจะอะไรก็ตามเนี่ย ผมจะพยายามเริ่ม วิเคราะห์จากกราฟ 1 เดือนกับกราฟ1 week ก่อน สมมุติผมเริ่มจาก 1 เดือนนะครับ <coughs> เอาขานี้ก็ได้ที่มันวิ่งขึ้นไปเนี่ย Fair Value Gap นะครับ เริ่มต้นเลย Fair Value Gap คืออะไร สมมุติในกรณีขาขึ้นนะครับ มันก็จะมีแท่งเทียนสีเขียวเนาะ แท่งเทียนสีเขียว หน้าตาประมาณนี้ แท่งที่ 1 แท่งที่ 2 แท่งที่ 3 อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับ ว่าผมไม่สนใจเลยนะครับ ว่าแท่งเทียนที่ว่านี้เป็นสีอะไร เนาะตราบใดที่เป็นแท่งเทียน และเงื่อนไขคือ low กับ high ไม่แตะกันแบบนี้ครับ เราจะเห็นว่า มันมีช่องว่างราคาอยู่เนาะ high กับ low ไม่แตะกัน แบบนี้ครับ เราจะเรียกกันว่า fair value gap หรือว่า FVG นะครับ ภาษาแบบที่คนเข้าใจกัน FVG คือ fair value gap หรือมันคือราคาที่เป็นราคาที่ สมดุลแล้วกัน คือเราต้องเกริ่นก่อนว่าไอ้ fair value gap เนี่ยครับเกิดจากอะไร จริงๆเนี่ย ไอ้การที่ราคามีช่องว่างแบบนี้ครับ เขาจะเรียกกันว่าเป็น imbalance หรือว่ามันคือความไม่ balance กันระหว่าง การซื้อการขายเนาะถ้าในกรณีแบบนี้คือมันมีแรงซื้อที่สูง โดยที่ยังไม่ได้มีการกลับมา retest ว่า มัน valid หรือว่ามันมีคุณภาพจริงๆไหม เนาะเพราะฉะนั้น fair value gap เนี่ย จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ผมใช้เข้า เช่น ถ้าสมมุติว่าเราเจอ fair value gap แบบนี้ครับ ผมจะพยายามเข้าต่อเมื่อ มันลงมาทดสอบ fair value gap ผมจะไม่ไปไล่ buy ตลอดทางที่มันวิ่งขึ้นไปเนาะ ไอ้พวกขา expansion หรือขาขยายตัวเนี่ยผมจะไม่ค่อยตามนะครับ แต่ว่าผมจะมาเข้าเพิ่มตอนที่ราคามันทดสอบ fair value gap แบบนี้เนาะ เป้าแรกของ fair value gap อะครับ จะควรที่จะเป็น high เดิมเนาะเอา safe safe เลย high เดิมที่ควรจะทำลายประมาณนี้ ยกเว้นว่าเราเข้าใจแล้วว่า เทรนที่เราอยู่แนวโน้มมันแข็งแรงขนาดไหน เราอาจจะถือไกลขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูเนาะ อ่ะเพราะฉะนั้น เป้า TP ควรจะอยู่ตรงนี้เนาะ high เดิม งั้น คำถามต่อมา ถ้าในกรณีที่มันมี fair value gap หลายอัน เราจะทำยังไง เช่น เนี่ย ในกรณีนี้ มี fair value gap 2 อัน เนาะ เราจะทำยังไงดี ในหลาย ๆ ครั้งนะครับ คือผมเจอหน้าตาแบบนี้ ราคาเนี่ยย่อลงมา fair value gap แรก แล้วขึ้นไปทำ high ใหม่แบบนี้ เนาะ อันนี้ผมขออนุญาตตีเป็นเส้นให้ดูก่อนนะครับ จะได้เห็นภาพ อ่ะ เนี่ย ตีลงมาถึง fair value gap ปุ๊บ ขึ้นไปทำ high ใหม่ หลังจากนั้นค่อยย่อลงมาเล่น fair value gap ด้านล่างแบบนี้ แล้วไปต่อ ถ้าเราลองมองอะฮะ ไอเส้นสีแดงที่ผมตีเนี่ยคืออะไร เนี่ยไอกราฟตรงนี้คืออะไรเนาะ ถ้าได้ลองดูคลิปแรกเรื่องของ market structure กับคลิปที่ 2 เรื่อง BB แล้วนะครับ ตรงเนี้ยเข้าใจกันง่ายๆเลยว่ามันคือ IDM เห็นไหม มันคือการกวาด บนและกวาดล่างแบบนี้ นี่ เนาะส่วนตรงนี้เป็น BOS หลังจากนั้นเนี่ย พอราคามีการเบรกขึ้นไป เบรกขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น break block ให้เราอีกเนาะประมาณนี้เลย แล้วเราก็จะสามารถ buy ต่อไปได้ถ้าราคาย่อลงมาอะไรประมาณนี้ครับ แต่อันนี้มันจะค่อนข้าง advance แล้วกันเนาะผมยังไม่เข้าลงลึกนะครับ อ่ะ เวลาที่เราจะเล่น fair value gap อะครับ เนาะกฎคือควรที่จะ break high เนาะ สอง มี 2 อันเนี่ย เราจะเทรดยังไง คำตอบคือเทรดอันไหนก็ได้ เนาะอย่างเช่น ถ้าคุณจะเทรดอันนี้ ถ้าคุณเอาเป้าแรกที่ high เดิม คุณได้ TP แหละ แต่ถ้าคุณบอกว่า เฮ้ย ฉันจะถือยาว แบบเนี้ย ฉันจะถือขึ้นมาอย่างนี้เลย โดยที่คุณไม่ได้สังเกตว่าด้านล่างมันมี fair value gap ที่ยังไม่ได้ทดสอบอะครับ คุณอาจจะกลายเป็นสภาพคล่องให้ตลาดได้ เช่น เนี่ย นี่เนาะ break ปุ๊บ อย่างที่ผมบอกเลย แล้วก็ลงมาล้าง กลายเป็นว่า ด้วยความที่เราไม่เข้าใจว่า เฮ้ย จุดที่เราเป็นเนี่ย มันเหมาะที่จะถือยาวจริงๆไหม ถ้ามันยังไม่ใช่เนี่ย ก็เราก็จะกลายเป็นสภาพคล่องไปนะครับเนาะ อ่ะ ทีนี้ เราลองมาเอาตัวอย่างแบบนี้มาดูในกราฟ week เริ่มต้นนะฮะ อันนี้เป็นแท่งที่1นะครับ นี่เป็นแท่งที่1 นี่แท่งที่1เป็นสีแดง แท่งที่2อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้ ผมใส่เป็นอีกสีให้นี่เป็นสีส้ม แล้วก็แท่งที่3อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมว่า1 2 3จุดที่มันทับกันจริงๆเนี่ยมันมีอยู่แค่เนี้ย เนาะ แล้วส่วนที่เหลือของกรอบสีส้มตรงนี้ครับมันกลายเป็น fair value gap ไปแล้ว เนาะ ถ้าเราลบพวกนี้ออกเราจะได้ fair value gap หน้าตาประมาณนี้ นี่เลย เห็นไหมฮะ เนาะ อันนี้คือเราแค่ใช้ fair value gap นะครับผมจะยังไม่ อธิบายเรื่องของการนำ break block กับ fair value gap มาใช้ด้วยกันในคลิปนี้เนาะเดี๋ยวอันนั้นจะอัดคลิปแยกให้อีกทีนะครับ อันนี้เราจะโฟกัสแค่เรื่องของการมองหา fair value gap ก่อนเนี่ยคือ fair value gap เห็นไหมว่า แท่งนี้ปิดปุ๊บราคาย่อกลับลงมา test fair value gap แล้ว break high นี่ อันนี้กราฟเดือนนะ เนี่ย นี่เนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตวงนะครับนี่ low เนี่ย พอเราไปดูกราฟ1อาทิตย์เนี่ยเราจะเห็นว่าเนี่ย low เนี้ยกลับลงมา fair value gap ของกราฟ1เดือน และขึ้นไป BOS เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเทรดด้วย fair value gap โดยที่ไม่ใช่เทคนิคอื่นเลยนะ เนี่ยเป้าคุณจะหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็ TP high เดิมประมาณนี้เลยครับ นี่ได้ละแผนหนึ่ง เนาะ ต่อมา เฮ้ยแล้วทำไมราคามันลงมาอีก คือต้องบอกว่า gap นะครับ ในบางกรณีเนี่ยจะสามารถเป็นแนวรับแนวต้านได้ภายในตัวคืออย่างเช่นราคากลับตัวลงมายังอยู่ใน gap เนี้ยเราวิ่งต่อแต่ในบางกรณี มันจะปิดทะลุ gap ลงมาเหมือนเป็นการปิด gap เนาะ คือเหมือนปิด gap เต็มๆเลยอะแล้วก็ค่อยไปต่อแบบนี้ก็มีถ้าตัวอย่างเลยนะครับก็คือหน้าตาประมาณนี้เนาะ ตรงนี้มี gap ราคาเห็นไหมครับเนี่ยกว้างๆเนี่ย เนาะหนึ่ง มากไปกว่านั้นเนี่ย ด้านล่างนี้ก็มี gap อีก นี่ gap ที่2อยู่นี่เห็นไหม เนี่ยเป็น fair value gap ทั้งคู่แต่ราคาลงมาปิดแล้วปิดค่อนข้างแรงเห็นไหม ปิดทะลุเลยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันคือการลงมาปิด gap ราคาก่อนที่มันจะไปต่อ เนาะ <coughs> ให้ดูตัวอย่างถัดไปนะครับ ตรงนี้มี fair value gap นี่ เห็นไหมครับว่าราคาย่อกลับมาทดสอบ fair value gap แล้วค่อยบิน เนี่ย fair value gap ควรจะเป็นแนวรับแนวต้านไปในตัวแบบนี้ด้วย ถ้ามันเป็นไปได้นะเนี่ยประมาณนี้เลย นะต่อมา fair value gap กราฟ week นี่ เห็นไหมฮะก็รับอยู่ ผมจะเลือกอันที่มันเล่นเนาะอันไหนไม่เล่นผมข้ามเลยนะ อ่ะเนี่ยตรงนี้มี fair value gap เห็นไหมฮะ ราคาปิดที่ fair value gap ปุ๊บวิ่งต่อเลยเนาะ ระหว่างนั้นเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือตัวอย่างที่ผมบอกว่ามันจะมี fair value gap อยู่ 2 อันแบบนี้ ในกรณีที่ 1 คือราคาทดสอบ fair value gap เนี่ยเรา break high เนาะ อ่ะเนี่ย1 2 3แล้วลงมาเห็นไหมครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ผมบอกว่ามันกลายเป็น IDM เนี่ย IDM แล้วก็เป็นบอสนะครับ ประมาณนี้ อ่ะนี่ประมาณนี้เลยครับเนาะ อันนี้คือตัวอย่างของ2 fair value gap นี่ทดสอบนี่ตรงนี้เป็นแนวต้านได้ด้วยฝั่งนี้เป็นแนวรับด้วย เนาะ แล้ว อย่างขา buy ที่ผมขา sell เนี่ยที่เล่น sell ลงมาเพื่อปิด sell เนี่ยแล้วก็เปิด buy สวนขึ้นไปเนี่ย ก็เป็นเพราะหลักการ fair value gap ของกราฟ week เหมือนกันนะครับ ล่าสุดเนี่ยวันนี้วันที่6เดือน3 6มีนานะครับ นี่ตรงนี้มี fair value gap นะครับนี่เห็นไหมราคามันเริ่ม rebound กลับขึ้นไปแล้ว fair value gap แต่ว่าผมเล่น sell ลงมา เนี่ยจากไอแผนที่ผมอธิบายให้ฟังใน part 2นั่นแหละในคลิปวิดีโอ part 2เนาะคือเรา sell ลงมาแล้วเราก็ตัดสินใจปิดที่ fair value gap เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะกลับตัวตรงนี้เลยไหม แต่ขอแค่ว่ามันเริ่มกลับตัวภายในกรอบเนี้ยครับเราจะยังโฟกัส buy ต่อแค่นั้นเอง เนาะ เป้าของ fair value gap อย่างที่ผมบอกว่ามันควรที่จะไป break high ซึ่งอยู่ด้านบนนี้ นี่เลย เนาะ อันเนี้ยที่ผมมองยังมอง buy ก็เพราะว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสภาพคล่อง เนาะ ถ้าเราดูใน line chart เนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นเหมือน equal high equal high เนี่ยคือสำหรับผมมันคือ กราฟที่รอวันล้างหรือรอวันทะลุ เนาะ ซึ่งในกรณีเนี้ยสำหรับเราเนี่ยกราฟ1 week มัน เริ่มกลับตัวพร้อมโมเมนตัมแล้วเนาะเนี่ย เพราะฉะนั้นผมมองว่ามันน่าจะ break high นะครับนี่ก็ถือ buy อยู่ โอเค อ่ะพอเราได้ fair value gap แบบนี้นะครับของกราฟ week เนี่ยเราถึงค่อยลงมาดู fair value gap ของภาพ ย่อยๆลง เพื่อหาจังหวะเข้าเพิ่มก็ได้เนี่ยอย่างเช่น ตรงนี้เนาะกราฟมันกระโดดเนี่ยแต่ fair value gap มันก็จะหน้าตาประมาณเนี้ย ไม่อันเนี้ยประมาณเนี้ยอ่ะ เห็นไหมฮะมันก็กลับตัวแถวๆ fair value gap เนาะ หรือจะตรงนี้นี่ตรงนี้ก็มี fair value gap เห็นไหมฮะราคามันลงมาปิด gap ได้ปุ๊บเนี่ย มันเริ่มวิ่งต่อ เนาะ หรือ จะตรงนี้ นี่ fair value gap 1ชั่วโมง เนาะ เห็นไหมมี 2 อัน อันที่ 1 อยู่นี่ เนาะ แล้วถ้าเราดู ละเอียดละเอียดเนี่ยอันที่ 1 ตรงนี้ครับอันนี้เนาะราคามันได้ถูกเล่นไปแล้วตรงนี้มันลงมาปิดเรียบร้อยแล้วแล้วมัน break high ไปแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้เราไม่ใช้ละเราลบทิ้งนะฮะ สำหรับอันที่ 2 ราคาแตะ fair value gap ปุ๊บ เรียบร้อยครับเจอ TP เนาะ แต่ถามว่าทำไมราคามันถึงยัง เล่นในโซนนี้แล้วไปต่อเนาะอันนี้ มุมมองส่วนตัวถ้าเราลงไปดูในภาพ15นาทีนะครับเราจะเห็นว่าใน15นาทีเนี่ยมันมี fair value gap 2 อันอันที่ 1 คือด้านบนนี้เนาะนี่ตรงนี้ break high ไปละ แต่อันที่ 2 อันด้านล่างเนี่ยครับมันยังไม่ได้เล่น นี่ เห็นไหม อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมถือ buy มาตั้งแต่ด้านล่างนะครับ เนี่ยผมเข้าที่ขานี้ครับจริงๆก็คือถือมาทั้งหมดแหละแต่บางไม้ก็คือโดน stop loss ไปบ้างเพราะว่า ไม่ได้คิดว่ามันจะลงกลับมาล้างขนาดนี้เนาะ อ่ะ จริงๆในกรณีเนี้ยตรงเนี้ยมันจะมี break block อยู่ อ่ะเดี๋ยวผมตีให้ดูคร่าวๆนะครับเนี่ยขึ้นลงย่อแล้วก็ high ย่อ break เห็นไหมตรงนี้มันจะกลายเป็น break block เหมือนกัน หรือจะตรงนี้ก็ได้นี่ฝั่งนี้ก็เป็น break block เหมือนกันมันอยู่ในโซนไล่เลี่ยกันเนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยแล้วก็วิ่ง เห็นไหมฮะ ไอ้ขานี้กับขา break block ตรงนี้กับขา break block internal เนี่ยมันอยู่ในช่วงระดับเดียวกันตรงนี้ผมเลยมองว่าน่าสนใจที่จะเล่นกลับตัว นะครับ ถือว่า ค่อนข้างมีประสิทธิภาพสำหรับผมแล้วกันเนาะ อ่ะเนี่ยตรงนี้เราได้ buy เนาะ ทีนี้กราฟ1ชั่วโมงมี fair value gap ต่อให้เราเข้าตรงนี้ไม่ทันเนี่ย เราก็ยังพอหา เข้าตรงนี้เพิ่มได้เห็นไหม fair value gap เหมือนกันมันก็เกี่ยวเหมือนกัน เนาะ หรือถ้าเราจะไปดูกราฟย่อยลงมาอีกเนี่ย เราจะโอ้โหมัน liquidity มันเยอะมากเลยเนาะสภาพคล่องมันเยอะมากเนี่ย เนี่ยเนาะตรงนี้มี gap ราคา ราคาลงมาปิด gap แต่ไม่รู้ว่าจะไปปิดถึงไหนนะครับจะล้างถึงไหนนี่ผมไม่รู้เลย ก็ <coughs> เอาเป็นว่าเรายึดกับภาพใหญ่ไว้ก่อนว่ามันน่าจะเป็นเทรนขาขึ้นสำหรับกราฟ week นะครับก็ โฟกัสตามภาพใหญ่กันไปเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ